ที ที ดี สวัสดีครับ วันนี้บริษัทไทยเทคโนโลยีแอนด์เดเวล็อปเมนต์จำกัดของเรานะครับ ภายใต้แบรนด์ Hiler นะครับนำสินค้ายานยนต์ไฟฟ้าได้แก่กระบะไฟฟ้า ความน่าสนใจและจุดเด่นมีมากน้อยแค่ไหน มีอะไรบ้าง เดี๋ยวให้พนักงานของเราแนะนำให้ชมเลยครับ
ครับวันนี้เรามาอยู่กับกระบะ อี วี นะครับเป็นรายแรกๆของประเทศไทยเลยของเราเนี่ยนำเข้ามาทั้งคันจากประเทศจีนนะครับโดยทำแบรนด์ของเราเองที่ชื่อว่า Hiler นะครับคือหลายคนอาจจะแปลกหูแปลกตาไปหน่อยอาจจะไม่เคยเห็นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพามาดู detail กันเริ่มกันที่ภายนอกเลยครับเดี๋ยวผมพาไปชม เริ่มจากด้านข้างรถนะครับเนี่ยเราจะเห็นว่า detail ของเขาก็คือจะเป็นกระบะไซส์ใหญ่ของบ้านเรานะครับคือเป็น double cab สี่ประตูมีตัวนี้ครับจะเป็นจุดที่เราไว้ชาร์จตัวนี้จะรองรับทั้ง เอ ซี และ ดี ซี โดยมาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ มีบันไดข้างแบบสแตนเลสแบบแน่นหนามั่นคง ตัวนี้เป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับมอเตอร์เดี่ยวซึ่งให้กำลังอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ด้วยแบตเตอรี่ หกสิบห้า กิโลวัตต์ครับขับเคลื่อนล้อหลังนะครับก็คือส่งกำลังตรงไปที่ล้อหลังแล้วก็มีระบบการสะเทือนเป็นโช้คอัพบวกแหนบนะครับต่อไปเป็น detail ด้านหลังนะครับเราจะเห็นได้ว่ากระบะเนี่ยมีความบึกบึนรองรับการใช้งานขนของหนักได้สบายเลยหรือก็บรรทุกแล้วก็ข้างภายในนะครับ ก็คือจะ มีการพ่นเคลือบมาอย่างดีเลยก็คือสามารถกันรอยขีดข่วนได้ในระดับหนึ่งโดยที่เราไม่ต้องพึ่งแม็ก liner เลย ส่วนตัวนี้ครับมีกล้องหลังด้วยนะครับแต่กล้องหลังจะซ่อนอยู่ตรงนี้ ข้างๆรถเราจะมี roll bar ที่เป็นเหล็กค่อนข้างแข็งแรงสามารถใช้รัดของหรือผูกของยึดของได้แบบค่อนข้างมั่นคงแข็งแรงมากๆครับหลังจากที่ดู detail ภายนอกไปแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านในเดี๋ยวเริ่มจากด้านหลังเลยบางคนจะกังวลว่าเออมีความกว้างหรือเปล่าหรือแบบนั่งสบายไหมเดี๋ยวผมจะขึ้นนั่งให้ดูผมสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบแต่จะบอกว่าช่วงระยะ เหนือศีรษะนะครับสบายขาก็คือเข่าไม่ชนไม่ติด ต่อมามาที่ด้านหน้านะครับ เราจะเป็นระบบดิจิตอลทั้งหมดเลยเป็นหน้าจอพร้อมกับจอแสดงผลกลางเจ็ดนิ้วนะครับ ครับอันนี้ก็คือภาพรวมของภายในนะครับในห้องโดยสารนะครับก็คือพวงมาลัยก็คือจะเป็นหุ้มหนังเย็บมาอย่างดีมีระบบ multifunction ก็คือเชื่อมต่อบลูทูธวิทยุควบคุมหน้าจอกลางและจอหลักนะคือส่วนเรื่องสวิตช์เกียร์ก็จะคือเป็นเกียร์แบบหมุนนะครับซึ่งมี อาร์ เอ็น ดี เบรกมือเป็นก้านยกอยู่ก็คือใช้งานง่ายรถบรรทุกบ้านเรารถกระบะบ้านเราก็จบไปแล้วนะครับสำหรับดู โดยรอบแล้วก็ภายในแล้วก็ประกันแบตเตอรี่ ห้า ปี มอเตอร์ ห้า ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลนะครับผมเซลแชมป์ยินดีให้บริการครับผม